AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง AUDI FAMILY นะคะ วันนี้เรามากับแม่หลิวแม่พี่ออกัสนะคะ นี่แม่หลิวเขาพาเด็กๆมาถ่ายรูปตู้สติกเกอร์สมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนเขาจะมีคนถ่ายให้เราใช่ไหมคะแม่หลิว
ใช่แล้ว
สมัยนี้
สมัยนี้ถ่ายเอง แต่ว่าก่อนก็จะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเขินเขินหน่อยเขิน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 เจ้าของ
ถ่ายเอง ใช่ จะเลือกลาย
อันนี้ปิด
เลือกว่าจะกี่ act เลือกว่าจะกี่ลายนะคะ แล้วเขาก็จะมีให้นี่เอา4 act เองเหรอ
แล้วก็
นี่นะคะ มีให้เลือก อุ้ยนั่นเรียกว่า
โอ้
อันนี้มันเล็กไปเอา
เก้าอะ
9 แอกเลย
เก้าเลยเหรอ
ไหนลองเลื่อนดูก่อนนะคะ
โอ้อันนี้สวยนะ
ไหนลองดูสิ อันนี้ก็ได้นะ
อันนี้เนาะ
หกกำลังสวยนะ
เออกำลังสวย
นี่6นะคะ เดี๋ยวก็ถ่ายจะถ่าย
ตรงนี้แหละ
นี่ไงกล้อง
เอาดิเดี๋ยวให้แม่หลิวเขาถ่ายคู่กับพี่ออกัสไปก่อนนะ
ได้ได้เอาดี้ถ่ายได้ค่ะเอาดี้ถ่ายได้มาถ่ายด้วยกัน
ได้แม่หลิวก็ถ่ายคู่
อันนี้รอสองรูปไหมมองกล้องด้านบนมองกล้องด้านบน
หนึ่งวิแม่หลิวก็ เอ้ยสวยอ่ะ
ถ่ายยัง
เป็นไงแล้วยังไงอีกอ่ะเอาอีกช็อตหนึ่งอ่ะ
เอามาอ่ะ อะไร Y2K Y2K Y2K
เอาดิเดี๋ยวเพิ่งก็ได้ อ่ะเอาดิกับพี่ออกัส นี่อ่ะให้เอาดีบ้างให้เอาดีบ้าง
เอาเอาดี้มาเอาดี้มา เอาเร็วๆ
อ่ะดิ
เอาดี้หนูมองกล้องข้างบนหนูนี่หนูมองกล้องข้างบนค่ะ
แอคหน่อยแอคหน่อยมองกล้องบนค่ะดิ นี่ นี่เดี๋ยวเรารอมาดูรูปกันนะคะว่ารูปจะเป็นยังไง
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอ่ะเอาดี้อีกรูปหนึ่งอ่ะหนู
อ่ะรูปสามคนอีกรูปหนึ่ง
มองกล้องข้างบนด้วยค่ะ
หนึ่งสองสาม เย่อ่ะเอาดิออกมาเอาดิออกมาให้พี่แม่หลิวเขาคั่วกันเอาดิค่ะ เมื่อกี้แม่หลิวเขาน่าจะถ่ายอันนี้หรือเปล่าใช่ปะ เนี่ยช็อตนี้ปะ อันนี้เราก็ให้แม่ลูกถ่ายรูปกันไปก่อนนะคะ120 บาทนะคะ นี่ น่าจะครบช็อตแล้วค่ะอันนี้อยากถ่ายไหมคะ
อยากถ่ายกับน้อง
ป๊าป๊าไม่ให้ถ่ายค่ะป๊าป๊าบอกเปลืองตังค์เต้า
อยากถ่ายกับน้องหมา
โอ้ยอยากถ่ายกับน้องหมาต้องพกหมามาเองแล้วล่ะค่ะ
มีอีกแล้วน้องหมา
สภาพ ต้องพกหมามานะคะ เขาไม่มีหมาให้เรานะคะ อุ้ยตอนนี้ได้รูปมาแล้วอ้าวเขาต้องสแกน
คืออะไรวะ
จะเอาเป็นรูปภาพหรือว่า
อย่าพึ่งนะแล้วมันจะเอาออกมาให้เราป่ะ
เอาเข้าโทรศัพท์เอาเข้าโทรศัพท์
หรอ
จะเอาเป็นรูปหรือจะเอาเป็นกิฟต์
เอาเป็นรูปด้วยดิ
เอา เออเอาเป็นโฟโต้ดีกว่าเออแบบ
เดี๋ยวลองดูดิมัน อย่าบอกนะว่าไม่มีรูปให้พวกเราอ่ะต้องไปถ่ายเองหรือยังไงวะ
อ้าว กูได้ยินเสียง
เสียงอะไร เสียงคนเหรอ
เหมือนมันกำลังปริ้นอยู่อ่ะ
อ๋ออยู่นี่อ้าวแล้ว <laughs> ตกใจ ได้รูปมาแล้วไหนแม่
ได้ยังโอเค
อุ้ยร้อนจีเลยอ่ะ
แหม่มขอดู
อ่ะ
ไหนแม่แหม่มขอดูรูปหน่อย
อ่ะให้แม่แหม่มดูสวยอยู่เด้อ
โอ้ยแต่ว่าอันนี้ออกัสน่าจะขยับมาหน่อยนะคะ ไม่ค่อยกลางโอ้ยสวยเอาที่ขอมีส่วนร่วมนิดนึ
อุ้ยดูอันนี้ส
ง
ิ
อันนี้ก็โอ้โห
อันนี้ก็สวย
สวยเลย
อ๋อนี่มันเป็นกรอบอ๋อเป็นลาย
คุณแม่อันนี้ก็สวย
ตู้นี้ เดี๋ยวนี้แม่แหม่มเห็นทั่วเลยนะตู้แบบเนี้ย120นะคะแล้วเขามีให้เลือกช็อตเยอะแยะไปหมดเลยนะ มา
เอาครับหนูยืนหนูยืนหันหน้าให้แม่
ใครชอบคลิปนี้นะคะ
ไล
ไลค์กดแชร์
ค์กดแชร์กด ตะไคร้ให้ AUDI FAMILY ด้วยนะคะ บ๊ายบาย